มันมือ จะเข้าไม่เข้าแหละนะจะเกลือไม่เกลือแหละ โอ้โหดอกนี้ พี่น้องเอ้ย bet 50เข้า free spin อ่ะโข5 spin นะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับไซโก free spin อีกเช่นเคยนะเพื่อนๆนะวันนี้นะไซโกอยู่ที่หน้าเกมQueen of Bounty นะ Queen เมียโจรสลัดนะ <laughs> อ่ะก็อยู่ในค่าย PG นะเพื่อนนะใครที่สนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกที่จะรีวิวให้ดูนะคะได้เลยเสียงไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า18ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพื่อนๆนะโอเคเพื่อนๆเราก็อยู่ที่หน้าเกมนานพอสมควรนะกดเข้ามาในเกมเรียบร้อยวันนี้เอาทุนมา 2,000 บาทนะคะขอเล่น bet สัก40ก็แล้วกัน มาปรับเทอร์โบนะมาดูที่แบบฟอร์มการจ่ายเงินกันก่อนนะเพื่อนๆนะมันจะมี scatter สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยในเกมนี้นะคะมีรายเดิมพันถึง20รายเดิมพันไม่มีการซื้อ free spin นะต้องหมุนเข้าเองเท่านั้นเล่น auto สัก30ไปเลยนะเพื่อนๆนะมาจัดไป สวย ได้ K มารอบแรกมารอบ2อุ้ย spin 4ตัวเลยอ่ะ ขอเลือกหน่อยแล้วกันเอาสัก12ก็แล้วกันนะเพื่อนนะโอ้โหเพื่อน scatter มาเข้ามา4ตัวเลยอะ รอบ2โป๊ะเลยอะป๊อด แจกง่ายเว้ย มาดูดิว่าเข้าข้างในนะมันจะแจกง่ายเปล่า สวยครับผม240บอกเลยนะคะว่าไซโกเนี่ยปลื้ม ค่าย PG จริงๆนะอ่ะเกมไหนแจกดีก็จะมารีวิวให้ดูนะอันนี้นะคะคือเดาๆมาเล่นดูนะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้าฟรีเกมง่ายขนาดนี้ เข้าฟรีเกมง่ายก็ไม่เชิงแบบว่ามันจะแจกดีนะเพื่อนนะมาลองดูแล้วกัน นะคะก็ โป๊ะ โอ้โห แผนที่สวย480 A มา คูณจุดสูงสุดคูณ20หรอคูณ3คูณ6คูณ9คูณ20อันนี้12ฟรีเกมเพราะว่า scatter มันเข้า4ตัว โอ้โหยังไง โอ้โห180ร้องโอ้โหก่อนเพื่อนเอ้ยรวมทั้งหมดนะได้มาเท่าไหร่ โอ้โห1,620แจมโบะอ่ะเหลืออีก28 auto มาลองดูกันเพื่อน เราจะได้เข้าฟรีเกมอีกหรือเปล่า นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเกมนี้นะ เกมควีน สาวโจรสลัดหรือเมียของผัวมันเป็นอะไรกัปตันเหรอ เห็นเขาพูดกัน ก็ไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้ เอายาวๆ เกมดังไปเปล่าเดี๋ยวขอปรับเกมนิดนึงเสียงเกมนะ เท่านี้ เท่านี้พอนะนะ ยังไง over action สวย600ยังไง ยังไง ยังเงียบอยู่ โอ้โห ยังไง ยังไง อุ้ย เอาดี แจกหน่อยเพื่อน เอา ยังโบมา โอ้โห โคตรเงียบ เงียบกริบเลยนะ เอาตรงๆคือเงียบกริบ โอ้ย scatter เข้าอีกแล้วกับท่าน โอ้โห 3 ตัวนะ อ่ะ ขอ 5 spin แล้วกันนะเพื่อนนะ มาลองดูดิว่าคูณถึง 40 มันจะแจกเท่าไหร่ โอ้โห โคตรแจกดีอะ แจกโคตรดีอะเพื่อน โอ้โห ตัวนี้ โอ้ย 1,200 โคตรเด็ด 840 ก็ big win ไปอะครับ โคตรดีอะ โอ้โห แตกโคตรดีอะ เออเฮ้อ mega win สุดๆ เพื่อนๆบอกตรงๆ คือเกมนี้แจกดีสุดๆ ฟุดๆกันไปเลยนะ โอ้โห มันต้องมาเล่นแล้วแหละ มา เอาไง สวย 180 spin สุดท้าย เอาไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้โห ก็ได้มาทั้งหมดนะมันเพื่อนนะ 2,280 มาเล่นต่อ เข้าง่าย scatter เข้าง่าย รอบที่2 โคตรง่าย โอ้โห โคตรเยอะ พอหรือเปล่าเพื่อน หรือเล่นต่อดี ขอเล่นต่อแล้วกัน ขอ bet 50 หรือ100ดึงดี อ่ะ 50 พอเล่น auto สัก10 พอดี 10 พอดีกว่า มา เอาใจช่วยด้วยนะเพื่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไซโกะด้วยนะ สนใจจะลองเล่นดูมาลองเล่นดูได้เลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห ยังไง โอ้โห 25 ยังไง โอ้โห โอ้โห 62 โอ้ย เคไม่มีช่องแรก เสียดาย โอ้ย เอมา ยังไงต่อ โอ้โห ยังไหวนะเพื่อนนะ ยังไหว ยังไหว
Nice.
โอ้ เอาไงดี เอาไงดี ตายแล้ว โอ้โห 50
Nice.
ยังเงียบอยู่ สวย ยังไง ยังไง จะแจกอีกหรือเปล่า ยังไง โอ้ อันนี้เล่นกำไรนะ ยังไม่ได้เล่นทุนนะเพื่อนนะ คือเราได้กำไรเยอะแล้ว โอ้โห คอแห้งเพื่อน กินน้ำแป๊บ สักกึบสองกึบ
Excellent.
โอ้ย ชากะหวานเกิน ไปซื้อที่ตลาดนัดมา ซื้อเสร็จก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะมันนะ ฝนตกหรือเปล่าเสียงฝนตกอ่ะทางนู้นฝนตกไหมเพื่อน อ่ะมาโฟกัสที่เกมต่อดีกว่า โอ้โหอุ้ยนึกว่าฟรีเกมเข้า ตกกระจายเมื่อกี้โอ้โห พันสั่น130กว่าบาทก็บอกว่าผ่านตากูลายแล้ว เอาต่อเพื่อนหมุนต่อหมุนต่อไม่รอแล้วนะ ได้เสียไม่ว่ากันนะ
Nice.
มันมากนะเล่นจนมันมือ จะเข้าไม่เข้าแหละนะจะเกลือไม่เกลือแหละ โอ้โหดอกนี้ พี่น้องเอ้ย bet 50เข้า free spin อ่ะโข5 spin นะ ยังจะเอา5 spin กับคูณ40อยู่เลยมา จัดไปเพื่อน แตกดีนะ ถ้าแตกดีโอ้โหเสียดายแผนที่อ่ะมาอีกช่องหนึ่งโอ้โหโคตรเด็ด ดอกนี้660ยังไง โอ้โห อีก3 spin มา สวย โอ้โห400กว่าบาทโอ้โหอีก2 spin มันไม่ไหลมันไม่แตกมันไม่โป๊ะมันไม่ปังมันไม่ปั๊วเลยโอ้โห เค ได้อยู่แก ได้อยู่แกได้อยู่แก โอเคเพื่อน ทุนมา 2,000 แต่แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ก็ได้มาทั้งหมด 2,085 บาทโอเคเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ใส่กดด้วยสนใจจะลองเล่นดูลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆอ่ะก็ อย่าลืมเหมือนเดิมขอตัวลาไปก่อนถอนตังค์แป๊บเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย